ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับ อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ก็ มาตกกุ้งเหมือนเดิมครับ ก็ มีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับ ถามมาว่าหมายที่ตกอยู่ก็ จะเป็นหมายที่ไหนบ้างนะครับ ก็ ทั้ง inbox นะครับ แล้วก็หน้า เพจก็ ถามมานะครับ ก็บอกว่า วันนี้จะมาบอกนะครับว่าหมายอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ตั้งอยู่ในเขตชุมชนคนบ้านสูบนะครับ ก็ ปล่อยไปประมาณแสนกว่าตัวนะครับสำหรับกุ้ง ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองหมายชุมชนบ้างครับ ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นะครับ ก็จะมีการตกกุ้งนะครับของน้าที่มา อยู่ประจำนะครับ ก็มากันได้ครับ น้า ทางที่อื่นก็สามารถมาตกได้ครับ เพราะว่าเป็นของ สาธารณะนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันแป๊บหนึ่งครับ แต่ก็ดูจากสภาพแล้วน่าจะลมแรง ถ้า ได้ไม่ได้ไง เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันหมายป่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลองหย่อนกัน สถานที่ปล่อยก็จะเป็นตรงบันไดตรงนี้ครับ ลงใต้บันได จะมีบันไดลงไปนะครับ แล้วก็วันที่ 5 ที่จะถึงนี่ก็จะมี การจัดงานลอยกระทงนะครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 25 นาฬิกานะครับ ก็ 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มนะครับ ก็จะมีการประกวด นพมาศนะครับจำแลง ของแต่ละหมู่บ้านในเขตตำบลน้ำสวยนะครับ ก็จะมาประกวดกันนะครับ จะจัดเวที ตรงสะพานนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าสะพานท่าอีเลนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มไหมนะครับ เบ็ดที่เอามาวันนี้ก็3คันเหมือนเดิมครับ รอลุ้นกันเลยครับ ก็เป็นคลองห้วยน้ำลายนะครับลำห้วยน้ำลายต่อลงไป ลง น้ำเลยนะครับ ทางบ้าน ภูประบิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีลงไปถึง บ้านได้ข่าวมาว่าจะลงไปถึงบ้านเพียแล้วนะครับ สำหรับกุ้งแม่น้ำก็แต่สถานที่ปล่อยจริง ๆ ก็จะอยู่ในเขต ชุมชนคนบ้านสูบครับ บรรยากาศดีครับตอนเย็นๆ แต่ว่าตอนสายๆ ตอนเที่ยงนะครับ อากาศก็จะร้อนเพราะว่า ต้นไม้ก็ไม่ค่อยจะมีที่หลบลมนะครับ ก็พกร่มมาด้วยครับ ถ้าคณะท่านไหนที่จะมาตกนะครับ ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ก็ อากาศจะดีครับ มานั่งเอาบรรยากาศได้ครับ มีอาการนะครับ ค่อยดูครับ ก็จะเป็นริมฟุตบาทนะครับ แล้วก็ จะมา นั่งเอาบรรยากาศก็ได้นะครับ ชมวิวทิวทัศน์ เดี๋ยวมาลุ้นดูสักครึ่งชั่วโมงครับ ถ้าไม่มีตัวเดี๋ยวเราออกมาหมายป่าเหมือนเดิมครับ น้าฝั่งตรงข้ามนะครับ บอกว่ากุ้งจับแล้วครับ มีอาการแล้ว ดูจาก คันที่โก่งไม่ใช่เพราะว่ากุ้งดึงนะครับ เพราะเป็น คันแต่งครับ คันแอคชั่น คันแบบ สไตล์แบบตักหมอครับ คันเป็นแบบคลาสสิกนะครับ ทรง โค้งครับ หรือเปล่าไม่เห็น ลมนะครับ เนี่ยครับที่ไม่ค่อยอยากจะออกมาหมายบ้านนะครับเพราะลมจะแรงนะครับ แต่ว่าช่วงตอนเย็นๆก็ ลม ค่อยๆก็จะมีนะนักตกปลาท่านอื่นนะครับ นักตกกุ้ง ก็จะมาทำการ ตกอยู่ ที่แถวริมฟุตบาทเนี่ยครับ ตรงบริเวณ ในชุมชนนะครับ ก็จะมาเอาบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆ กุ้งที่หมาย ชุมชนนะครับ ในตัวชุมชนจะ ไซส์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไซส์ตั้งแต่1ขีดนะครับ ไปจนถึง 3ขีดนะครับ ก็ มีนะนักตกกุ้งนะครับ มาก็ได้ไป หลายตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าก็อย่างว่าครับ เพราะว่า เจอ เบ็ดทุกวันนะครับ เจอตะขอทุกวันก็จะทำให้ตกยากนิดนึงนะครับสำหรับหมายในชุมชนนะครับ แต่ว่ามีตัวแน่นอนครับ ไม่ต้องไปหาตามหมายป่านะครับ ส่วนท่านไหนที่ จะออกหมายป่าก็มีตั้งแต่ เขตบ้านสูบนะครับ เป็นคลองห้วยน้ำลายนะครับ ไปจนถึงบ้านเพียนะครับ ก็มีครับ มีตัวเหมือนกันครับ ได้ข่าวมีน้าๆ นักตกกุ้งนะครับ ไปก็ได้ตัวมา แต่จะไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลายน้ำแล้วนะครับ ที่ว่าลงไป ก็ช่วงเย็นๆ ก็มาตกกันดูได้ครับ ถ้ามาทั้งวันนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารนะครับ เรื่องเสบียงถ้ามาหมายในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าจะมีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านลูกชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารตามสั่งนะครับ ไว้คอยบริการพวกน้าๆ นักตกกุ้งอยู่แล้วนะครับ ก็มาลองลุ้นกันได้ครับ เป็นอาการของลูกปลาเล็กนะครับ กวนเหยื่อครับ ครั้งแรกนะ การครั้งสองนี่น่าจะกุ้งนะครับ โดนแล้วครับ เป็นกุ้งนางนะครับ ไซส์สวยๆ ครับ เกือบขีดครับตัวนี้ ก็แต้มแรกมาแล้วครับ มันหมาน มันหมาน สำหรับน้าๆ ท่านใดที่จะมาลองก็แวะเข้ามาได้นะครับ ก็เนี่ยครับ ไซส์กุ้งก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับกุ้งตัวเมียนะครับ ก็ตัวผู้ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ 1 ขีดนะครับ ไปจนถึง 3 ขีดนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บครับ ตัวนี้มันหมาน แต้มแรก การกินเหมือนไม่ใช่กุ้งนะครับ เป็นเหมือนลูกปลา แต่ก็ตัวที่ได้เมื่อกี้นี้ก็กินเหมือนลูกปลานะครับ แล้วจากนั้นค่อยมีการกดลงโน้มลงนะครับ ก็จะแปลกๆหน่อยครับ ไม่เหมือนหมายป่า ถ้าสำหรับหมายป่านี่อาการคันจะกดโน้มลงเลยนะครับ นี่น่าจะลูกปลาแหละครับ เพราะว่าไม่มีอาการต่อเนื่องแล้ว
ลูกปลาครับ
ครับสำหรับนานานะครับ ที่จะมาตกกุ้ง ก็แถวริมฟุตบาทนะครับ ก็ขยับที่นิดนึงนะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าจะตอนเย็นๆจะมี คนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็จะมาทำการเดินเล่นหรือว่ามาวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ก็เราก็ขยับให้ชิดขอบรั้วหน่อยนะครับ ส่วนรถถ้าเอาออกจากตรงฟุตบาทก็จะดีมากครับ สำหรับตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราค่อยเหยียบรถออก แล้วก็มีเป็นเยาวชนนะครับ ก็จะมาเดินมาวิ่งนะครับ แถวริมฟุตบาทนะครับ แถวแถวฟุตบาท ก็จะมาวิ่งเพื่อสุขภาพวิ่งออกกำลังกายกันครับ ครับก็จะมีเป็นน้องๆหนูๆนะครับ วัยรุ่นก็จะมาการเดินเล่นบ้างครับ เดินออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติครับ มีอาการกดนะครับหนักเลย ทันไหม ปล่อยเหยื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เขายังไม่โดนคมเบ็ดนะครับ อ่ะ กุ้งแน่นอนครับ เดี๋ยวลุ้นกันก่อนครับ อยู่ได้จักโตเมื่อวานน่ะ ได้ 10 หนึ่งมาติ
เออ ได้ตัวเดียว
เอ้ย เว้าเลยเว้ย มีผู้บอกตัว
กินสามสี่อย่างหนึ่ง
ได้จักโต เว้าดิ
เล่นไปแล้วมันก็
ได้หกแค่บ่
มาได้ตัวเดียวเมื่อวานนะ
เดี๋ยวใช้เขา
โอ้ย บ่ได้ปานนั้น ยาย มือละสองตัวสามตัวยังไรนะ
เฮ้ย ไปไหนเนี่ยครับ
นี่เป็นลุมพุ่นเนาะ
เออ นี่ไก่ใส่หมองก่อนนะ เดี๋ยวให้หมองตัดเนี่ย ตามมา
เก็บเมียก่อน เอาคุกเก็บหน่อยก่อน
โอ้ คุกไปพร้อมนี่แหละ
เมื่อคืนนี้เอาบ่มีเขียดหลายก็บ่มี เมื่อคืนนี้เอาเขียดหลายไปใส่เบ็ด เอาดังยังเขียดหลายคนนั้นเสียบ่มี หามือกูเอาบ่มีนะ
ว่า กบนะ มันตัวใหญ่ดี เนี่ย พี่น้องกาโตนะ
เขียดก็บ่เอา เขียดหลายตัวใหญ่นะ ปาด ปาด
เอาปาด นั่นเนาะ
เขียดตัวน้อยๆนะ ตัว
เขียดบักดองเห็นบ่
เออ เขียดบักดองก็ยังใหญ่อยู่ เขียดอันหลายน้อย น้อยๆนะ ได้ตัวแล้วนะ
เออ เอ้ย เดี๋ยว
ได้จักตัวแล้วข้างนั้นน่ะ
ตัวเดียว
ตัวบ่ใหญ่เลยเมื่อวานน่ะ ก้อน สองก้อนสามก้อน เบ็ดก็เอาขึ้นมาสองก้อน อย่างนี้ก้อนกับเงา สองเงา
ก็นะ ดี
อะไรวะ
โอ้ ว่า
อย่าพาโชคเลย
ฮะ ว่ากูเกาะ ฮะ
ปานมันเกาะใช่ปะ
ว่าไม่เกาะ ว่าเกาะเว้ย
ครับ แต้มที่สอง
เออมีไข่ได้
กุ้งนางครับ
โอ้ย มันนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าตัว กินแล้วไหมตามแนว เห็ดจะส้มแนว ก้อยสดๆ อันซอยสดๆ เลย
โอ้ มันเป็นตากินแน่
โอ้แล้ว ไอ้นางหัวกัดหัวหัวกิน มันละเศร้าค่อยใหญ่เนาะ
เอาไอ้นั่นนะ เอา
เข้ามาก้อย
แช่น้ำปลาพอดี
เข้ามาก้อย
ไอ้จำใส่น้ำปลาได้โหเค็มคืนนี้นะ
กุ้งแช่น้ำปลา
หวานเกาะเนี่ยดิ
เออ หวานเกาะเนาะ
หวานเกาะนะ
มันยุ่มตะนางไว้บ่บอก กูช่วงนั้นตะนางบ่มีดอก ช่วงนั้นนะว่า มันที่เรียกอยู่ 3 เมตรกลางๆ นั่นนะบ่มีตะนางนะ มันที่ปูว่าไปปูมาเรียกอยู่ 3 เมตรกลางๆ นะ
อุ๊ย
มันก็
เธอตาม
ก็เราหอมจะเป็นแม่นยังมันเป็นขันนี่นะ
สามหรือสี่ สาม
สาม
เทียบเบอร์ 3 นะ เพราะว่ามันเป็นเบอร์เก่า
ผมต้องเนาะ ลุยจังแล้วนะ
นี่ คนเหรอ ครับ แต้มที่สาม หันไปไม่ได้ถ่ายนะครับ อาการกินเบาๆ นึกว่าไม่ใช่กุ้งนะครับ ก็ตัวนี้ไซส์ขีดครับ มันหมาน มันหมาน ก็มาสรุปผลงานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้มาสามแต้มครับ กุ้งหมายชุมชนนะครับ หมายในชุมชน ส่วนน้าๆ ท่านใดที่อยากลองมาตกนะครับ จากต่างแดนก็รบกวนด้วยนะครับ น้าช่วยกันรักษาความสะอาด แล้วก็เรื่องรถนะครับ กรุณาอย่าให้มันกีดขวางนะครับ เพราะว่าทางชุมชนเขาก็มีการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มาเดินเล่น เป็นเรื่องปกติของคนในชุมชนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ